แปด อาหารที่คนเป็นเบาหวานควรหลีกเลี่ยง ถ้าไม่อยากให้อาการแย่หนัก สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะได้รวบรวมข้อมูลนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน สิ่งที่จำเป็นต้องระมัดระวังอย่างมากก็คงไม่พ้นในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะค่ะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะคะ อาหารบางชนิดก็มีโอกาสทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้เร็วโดยไม่รู้ตัวนะคะ อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนได้อีกด้วยค่ะ วันนี้จะได้รวบรวมข้อมูลอาหาร แปด ชนิดนะคะ ที่ห้ามหรือควรหลีกเลี่ยงสำหรับผู้ป่วยเป็นเบาหวานค่ะชนิดที่หนึ่งค่ะ น้ำตาลทุกประเภทนะคะ แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าน้ำตาลนะคะ ย่อมต้องให้ความหวานอย่างเป็นธรรมดานะคะ โดยปกติผู้ป่วยโรคเบาหวานจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาลให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะน้ำตาลอ้อย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลก้อน รวมทั้งน้ำผึ้งก็เช่นกันค่ะ ประเภทที่สองค่ะ เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาล เครื่องดื่มทุกชนิดที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเช่นชา กาแฟ น้ำอัดลม ชาเขียว น้ำสมุนไพร น้ำลำไย หรือแม้แต่น้ำผลไม้นะคะ ก็ล้วนมีปริมาณของน้ำตาลสูงมาก ซึ่งถือเป็นเครื่องดื่มที่สามารถสร้างอันตรายต่อสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวานได้เช่นกันค่ะ ชนิดที่สามค่ะ นมข้นหวานหรือนมปรุงแต่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ประเภทนมข้นหวานหรือนมปรุงแต่งรสหวานนะคะ จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงเนื่องจากผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้นะคะ มีปริมาณน้ำตาลสูงมาก นอกจากนี้ยังรวมถึงนมถั่วเหลืองหรือนมอัลมอนด์ที่เติมน้ำตาลพร้อมทั้งโยเกิร์ตและนมเปรี้ยวรสหวานก็ควรหลีกเลี่ยงเช่นกันค่ะ ชนิดที่สี่ค่ะ ขนมหวาน ขนมหวานทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมไทยหรือทั้งเบเกอรี่ทั้งหลายนะคะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าอาหารประเภทนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้น้ำตาลแก่ร่างกายเท่านั้นนะคะ ยังให้คาร์โบไฮเดรตที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระบวนการย่อยอาหารในร่างกายได้อีกด้วยนะคะ จึงเสี่ยงทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งปรี๊ดจนน่าตกใจได้เลยค่ะชนิดที่ห้าค่ะ ผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลสูง ถึงแม้ว่าผลไม้จะให้ประโยชน์แก่ร่างกายก็จริงนะคะ แต่สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนั้น จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีรสหวานมากๆนะคะ อย่างเช่น ทุเรียน ขนุน กล้วยสุก ละมุด มะขามหวาน มะม่วงสุก ลำไย หรือน้อยหน่านะคะ เนื่องจากผลไม้ประเภทนี้มีน้ำตาลสูงมากนั่นเองค่ะ ชนิดที่หกค่ะ ผลไม้แปรรูป ผลไม้แปรรูปทุกชนิดนะคะ ล้วนมีปริมาณน้ำตาลที่เพิ่มจากเดิมหลายเท่านะคะ จึงถือเป็นอาหารที่ห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของการแปรรูปกระบวนการตากแห้งแช่อิ่ม หรือในน้ำเชื่อมบรรจุกระป๋องก็ตามค่ะ อันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับผลไม้แปรรูปค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ อาหารที่มีน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ น้ำตาลฟรุกโตสนะคะ หรือซอร์บิทอลนะคะ คือน้ำตาลเทียมที่พบในช็อกโกแลตหรือแยมสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ได้จากผลไม้ และให้สารอาหารเท่ากับน้ำตาลนะคะ โดยปกติผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ จะได้รับความหวานชนิดนี้จากการกินผลไม้กันอยู่แล้วนะคะ จึงแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ อาหารที่มีสารประเภทนี้นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงระดับน้ำตาลในเลือดสูงนั่นเองค่ะ ต่อมาชนิดสุดท้ายค่ะ คืออาหารประเภทไขมันสูงนะคะ อาหารไขมันสูงที่แนะนำให้ผู้ป่วยเบาหวานหลีกเลี่ยงก็คือ อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวในสัดส่วนที่สูงอย่างเช่น ไขมันสัตว์ เนื้อสัตว์ติดมัน หมูสามชั้น มันจากเนื้อวัวนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ หรือเป็นมันกุ้ง เครื่องในสัตว์นะคะ หอยนางรม เนย ครีมเทียม ไขมันจากเนย น้ำมันมะพร้าว ของทอด และอาหารที่มีส่วนผสมของกะทินะคะ ซึ่งอาหารเหล่านี้สร้างความเสี่ยงให้ผู้ป่วยโรคเบาหวาน เป็นโรคไขมันในเลือดสูงกว่าคนปกติ ดังนั้นหากไม่ต้องการเสี่ยงเป็นโรคแทรกซ้อนก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นอาหาร แปด ชนิดนะคะ ที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานควรหลีกเลี่ยงนะคะ โดยปกติแล้วผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ควรให้ความสำคัญกับการควบคุมอาหารการกินในแต่ละวันให้ดีนะคะ เพราะเป็นวิธีที่จะช่วยลดความเสี่ยงภาวะน้ำตาลในเลือดสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อีกทั้งยังลดโอกาสในการเกิดโรคแทรกซ้อนได้อีกด้วยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้ ก่อนออกจากบ้านใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมืออยู่เป็นประจำ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe ให้จ๋าด้วยนะคะ พบกับจ๋าในคลิปต่อไปในช่อง Chanapa Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ